สวัสดีค่ะ วันนี้พี่นิดก็จะมาแบ่งปันคาถาขายดีนะคะ พุทธังพาหุชนานัง เอหิจิตตัง เอหิมนุสสานัง เอหิลาภัง เอหิเมตตา ชมพูทีเป มนุสสานัง อิทธิโย ปุริโส จิตตัง พันธังเอหิ เขาให้สวดสามจบ เก้าจบนะคะทุกคน พุทธังพาหุชนานัง เอหิจิตตัง เอหิมนุสสานัง เอหิลาภัง เอหิเมตตา ชมพูทีเป มนุสสานัง อิทธิโย ปุริโส จิตตัง พันธังเอหิ พุทธัง พพุทธานัง เอหิจิตตัง เอหิมนุสสานัง เอหิลาภัง เอหิเมตตา ชมพูทีเป มนุสสานัง อิทธิโย ปุริโส จิตตัง พันธังเอหิ นะคะ